ทุกวันนี้แต่งหน้ายากมากเลยค่ะ ขอบตาก็คล้ำร่องตาก็ลึก เมคอัพยากสุดๆเลยค่ะ แล้วหน้าที่การงานของเรานะคะ ก็ต้องใช้บุคลิกภาพหน้าตาบางทีนะคะ เพื่อนร่วมงานแล้วก็หัวหน้าก็แซวเราค่ะ ไม่มั่นใจเลยค่ะ อายุไม่เยอะก็เป็นได้เหรอคะคุณหมอ
เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวนี้หมอเจอในคนที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ บางคนอายุ ยี่สิบ ร่องน้ำตานี่ลึกชัดเลยค่ะ อาจเป็นเพราะการลดน้ำหนักทานอาหารน้อย ทำให้เนื้อเยื่อรอบดวงตาบางลง พอกระดูกและคอลลาเจนบางลงตามอายุเลยเกิดร่องที่ชัดขึ้นนะคะ บางคนต้องร้อยไหมหรือโบท็อกช่วย basic เลยก็จะใช้ฟิลเลอร์เสริมในจุดที่เป็นสาเหตุก่อนที่จะเติมจุดที่ยุบนะคะ เทคนิคมันไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าเติมที่ร่องตรงๆจนเต็มมันก็เต็มได้ แต่มันจะไม่สวยไม่เป็นธรรมชาติ เทคนิคที่ดีต้องเสริมเนื้อเยื่อหลายชั้น เราเรียกเทคนิคนี้ว่า Duo Technique ค่ะ เติม Duo Technique เสริมตามชั้นต่างๆที่ทรุดจนกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนตอนอายุน้อยๆ จะดูสวยสมจริงค่ะ ร่องเต็มเนื้อใต้ตาอิ่มรอยคล้ำหายไปแก้มดูดีขึ้นด้วย เป็นยังไงบ้างคะหลังฉีด
ชอบมากเลยค่ะร่องหายหมดเลยแล้วดูดิเติมเต็มหมดเลยค่ะคุณหมอสวยมากค่ะ
ข้อควรปฏิบัติหลังฉีดนะคะ ก็งดเลเซอร์ทรีทเมนต์สองสัปดาห์ งดหมูกระทะปิ้งย่างก่อนนะคะ อะไรที่เป็นความร้อนมันทำให้ฟิลเลอร์หมอละลายเร็วขึ้น อยู่ได้ประมาณ สิบสอง เดือนค่ะ